สวัสดีครับ ผมต้นจากช่อง Solo Journal Board Game นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็เป็นปีแรกเลยนะที่ผมมีโอกาสได้เล่นบอร์ดเกมแบบจริงๆจังๆอ่าย้ำว่าจริงๆจังๆจริงๆนะ โดยผมก็ได้เล่นเกมหลายหลายแนวมาก ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดเกมแนวยูโรแนวปาร์ตี้หรือแม้แต่ Ameritrash นะ แล้วผมก็ค้นพบว่าตัวเองนะชอบเกมแนว Ameritrash มากๆนะครับผมรักในการผจญภัย ผมรักในการต่อสู้กับบอส ผมรักในเนื้อเรื่อง ผมรักในการเสี่ยงดวงนะครับเพราะฉะนั้นเกมที่ผมแนวที่ผมรักมากก็คือแนว Ameritrash ครับ โดยที่ในปีนี้ผมก็ได้เล่นเกมแนว Ameritrash มากมายเลยนะครับ ก็ได้ผจญภัยอะไรมาหลายอย่างมาก โดยวันนี้นะครับผมก็จะนำ ยี่สิบ อันดับในเกมที่ผมได้เล่นในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีเกมอะไรบ้าง ไปดูกัน โอเค เริ่มกันเลยครับ อันดับที่ ยี่สิบ นะ Fearsome Wilderness Fearsome Wilderness ครับเป็นเกมแนว อืม เรียกว่าไงดี Survival เหรอ Survival ก็ใช่แหละ เออ โดยที่เราจะรับบทเป็นผู้กล้าในตำนานของฝั่งอเมริกันครับ โดยที่พวกเราเนี่ยตกลงกันว่าพวกเราจะมาใช้ชีวิตร่วมกันเนาะ เหมือนเหมือนพวกเราเหน็ดเหนื่อยจากการผจญภัยของตัวของแต่ละคนแล้ว เราก็ตกลงกันว่าเราจะมาใช้บั้นปลายชีวิตด้วยกันที่ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง พวกเราก็ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันเนาะ ก็มีการตัดไม้สร้างบ้านทำอาหารหรือหาอาหารเพื่อดำรงชีวิตอยู่ครับ แต่ว่าในตอนที่พวกเราเริ่มมาอยู่ด้วยกันไอ้ป่าที่เราเข้าไปหาอาหารหรือเอานำไม้มาสร้างบ้านมันไม่ใช่ป่าธรรมดานะมันเป็นป่าที่แบบว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ หรือว่ามีความพิศวงอยู่นะฮะภายในป่านี้ ก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราทำภารกิจต่างๆเนาะมันจะเป็นภารกิจที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกันเนาะเริ่มจากการสร้างบ้านไปจนถึงการปกป้องบ้านอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ตัวเกมเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของ art design แล้วก็ตัวของสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างแบบว่ามี mechanic ที่ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเลยคือในส่วนของอความการพัฒนาตัวละคร การพัฒนาตัวละครเนี่ยเป็น <laughs> อะไรที่แบบว่าค่อนข้างธรรมดามาก ไม่แทบจะไม่มีการอัปเกรดตัวละครอะไรเท่าไหร่เลยเนาะอาจจะมีอาจจะมีนิดนิดหน่อยๆ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบหวือหวาอะไรขนาดนั้น ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผม อาจจะไม่ได้รู้สึกประทับใจอะไรกับเกมนี้มาก แต่ก็อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของผมครับ Fearsome Wilderness อันดับที่ สิบเก้า ครับ Mini Rogue Mini Rogue เนี่ยเป็นเกมแนวตะลุย dungeon ก็แล้วกันพูดถึงธีมมันก็เลยง่ายเลยคือเราจะเป็นนักรบนะกลุ่มหนึ่งนะฮะลงไปตะลุย dungeon แล้วก็ปราบบอสในด่านสุดท้ายครับ ซึ่งข้อดีของเกมนี้เลยเนี่ยมันคือการการที่มันเป็นเกมกล่องเล็กครับมันทำให้เราพกพาง่ายเนาะ component ไม่มากครับ setup ง่ายเนาะวิธีการเล่นคร่าวๆเนี่ยคือเราจะทำการ setup dungeon ขนาด ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณเก้าคูณเก้าเนาะแล้วก็คือเราวางไพ่เก้าใบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนาะโดยที่ตัวละครของเราครับเราก็จะเดินได้แค่ลงล่างกับทางขวาเนาะซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะถูกบังคับมาเจอกับ บอสหรือทางทางทางลงหรือทางขึ้นชั้นถัดไป ซึ่งอยู่ทางมุมขวาล่างนี่เนาะเราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะปราบบอสใหญ่ได้นะตัวเกมมาพร้อมกับแคมเปญเล็กๆ ประมาณ ห้า ตอนมั้งผมจำไม่ผิดเป็นตอนสั้นๆ ห้า ตอน แค่ ห้า ตอนเท่านั้นนะครับเลยทำให้ตัวเกมเนี่ยมี replayability ที่ค่อนข้างที่จะกลางๆ ไม่ไม่ได้สูงมาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะไม่มีนะ เพราะว่า dungeon ที่เรา set up มาทุกครั้งเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มมาใหม่หมดเลยเนาะเท่าเท่ากับว่าเราจะได้เจออะไรที่ไม่ค่อยซ้ำเท่าไหร่นะครับแต่ในปัจจุบันผมก็ขายไปแล้ว เนื่องจากที่แคมเปญมันสั้นนะครับ ผมเล่นจบแล้วก็เลยรู้สึกว่า เออ ขายก็ได้ เพราะว่าทางผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้มีข่าวว่าจะทำตัวเสริมหรือตัวเนื้อเรื่องใหม่ออกมาเลย ก็เลยตัดสินใจที่จะขายไปเพราะว่าผมเล่นจบแล้ว แต่ว่ามันเป็นเกมที่เออมีติดบ้านไว้ก็ไม่เสียหายครับ เพราะว่าเนื่องจากมันพกพาง่ายเนาะ set up set up ไม่ยากเลยเนาะเวลาแบบเล่นค่าเวลาข้างนอกก็ค่อนข้างสะดวกครับ ก็เลยเป็นเกมที่อยู่อันดับที่ สิบเก้าของผมครับ Mini Rogue ต่อไปครับ อันดับที่ สิบแปด แปด bit Attack แปด bit Attack ครับเป็นเกมแนว อืม เรียกว่าไงดี Monster Slayer ก็แล้วกันเนาะซึ่งเราจะรับบทเป็นตัวละครจากในธีมต่างๆเนาะก็จะมีธีมลี้ลับธีม Cosmic Horror Cthulhu อะไรอย่างเงี้ยครับธีมแฟนตาซีเนาะธีมอวกาศอ่าหรือว่าจะเป็นธีมอะไรต่างๆเนี่ยประมาณ สี่ห้า ธีมเนาะซึ่งสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยที่เราจะต้องสู้ด้วยก็มาจาก สี่ห้า ธีมเนี่ยเหมือนกัน เราก็จะเล่นกันทั้งหมด ห้ารอบเนาะแต่ละรอบเราก็จะจมเราก็จะแบบว่าเออเก็บค่าประสบการณ์จาก monster มาพัฒนาตัวละคร ซึ่งพอเราเล่นครบ สี่ รอบรอบสุดท้ายเราก็ต้องสู้กับบอสใหญ่ของเกมนี้นะฮะก็จะเป็นตัวคาทูลูเนาะซึ่งจุดเด่นของเกมนี้เนี่ยคือความหลากหลายของ monster ที่เราต้องสู้ภายใน สี่ รอบก่อนหน้านี้ครับเราจะได้เจอ monster ที่แบบไม่ซ้ำเลย ซึ่งระดับความยากเนี่ยเราสามารถเลือกได้เองเลยว่าเราเราจะเจอ monster เยอะไหมหรือว่าเราจะเจอแค่ตัว สอง ตัวเนาะ หลักการมันคือ high risk high return นะครับยิ่งถ้าเราเสี่ยงมากเจอ monster มากค่าประสบการณ์เราก็จะได้เยอะขึ้นเนาะแต่ว่าความเสี่ยงที่จะแพ้เราก็เยอะขึ้นเหมือนกันแต่ว่า เหมือนตัวเกมมันจะบังคับให้เราค่อนข้างจะเสี่ยงเยอะหน่อยเพราะว่าด้วยตัวที่บอสใหญ่ของเราอะคาทูลูเก่งมาก เก่งแบบ ถ้าเรา ตัวละครเราแบบอัปเกรดมาไม่พอคือไม่มีทางชนะเลยนะเพราะว่าเกมนี้มันพึ่งดวงสูงมากพึ่งการทอยเต๋าค่อนข้างเยอะมากนะฮะแล้ววิธีการแก้ไขแบบว่า ให้เต๋าเราออกมาหน้าดีเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยมีซะด้วยเลยทำให้เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างยากพอสมควรเนื่องจากเรื่องดวงเป็นสำคัญเลยครับเรื่องนี้เนาะ ถ้าคุณ ไม่สามารถพัฒนาตัวละครของคุณได้ดีพอแทบจะไม่มีทางชนะคาทูลูในตอนสุดท้ายเลยนะครับเกมนี้ก็เลยเป็นเกมที่ผมไม่ชอบเรื่องความยากเนื่องจากมันสวิงเกินไปเข้าใจไหมมันสวิงเกินไปมันทำให้เราเราไม่สามารถควบคุมความเสี่ยงได้เลยเนาะถ้าเป็นเกมทั่วๆไปมันอาจจะมีการแบบเออ reroll ลูกเต๋าได้อ่าอาจจะมีการ์ด เพิ่มความชัวร์ในการโจมตีอะไรอย่างนี้ได้แต่เกมนี้แทบไม่มีนะครับ ก็เลยอยู่ในอันดับที่ สิบแปด ของผม นะเนื่องจากเกมมันยากเกินไปกับอันดับ สิบแปด ครับ แปด bit Attack อันดับที่ สิบเจ็ด ครับ Cora Quest นะอ่า Cora Quest เนี่ยเป็นเกมแนวเอ่อ Dungeon Crawler นะ Dungeon Crawler ที่เราจะได้รับบทเป็น ผู้กล้าเนาะเข้าไปผจญภัยใน dungeon กันเนาะ ก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่พัฒนาโดยพ่อกับลูกสองคนนะลูกลูกอายุเจ็ดขวบแล้วก็พ่ออายุประมาณสี่สิบกว่าห้าสิบอะไรประมาณนั้นเขาช่วยกันทำเลยออกมาเป็นเกมนี้เกมนี้จะเป็นธีม สไตล์นิทานเนาะนิทานนะครับเราจะรับบทเป็นผู้กล้าอย่างที่บอกนะครับก็ ไปทำภารกิจของพ่อมด Pebble Dash นะครับในการ ช่วยเหลือเขาเนาะใน สิ่งที่เขาไหว้วานมาในในแต่ละ dungeon เนี่ยเราก็จะได้เจอกับเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น gnome ของ Pebble Dash ที่ เข้าไปอยู่ใน dungeon เนาะ gnome ของเขาชื่อแอนนาเบลกับเควินนะเราก็อาจจะแบบแก้ไขเรื่องวุ่นวายที่สองตัวนี้ได้ก่อไว้อะอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งตอนนี้ตัวเกมเนี่ยมีภาคเสริมออกมาแล้วนะชื่อ Cora Quest Keep Questing มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าใช่ตัวเกมเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหลากหลายให้กับ กล่องเกมหลักพอสมควรเลยนะฮะมีทั้ง skill ใหม่ทั้งเนื้อเรื่องใหม่ๆนะฮะตัวละครใหม่แล้วก็การ์ด item ใหม่ๆด้วยนะฮะก็ หวังว่า ร้านค้าในไทยหรือแบบว่า ตัวแทนจำหน่ายในไทยเนี่ยจะนำเข้ามาจำหน่ายนะเพราะตอนนี้ตัวเสริมยังหาไม่ได้เลยเนาะโชคดีผมแบ็กมานะก็ทำให้เกมเนี่ย น่าเล่นขึ้นพอสมควรนะครับซึ่งวิธีการเล่นของเกมเนี่ยก็ง่ายๆมากนะเราลงไปดัน dungeon อ่ะเปิดพื้นที่ใหม่เปิด tile ใหม่มานะครับเจออีเวนต์เจอเหตุการณ์แล้วก็เจอ บอสในห้องสุดท้าย หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญในห้องสุดท้ายอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่อยากลองเล่น Dungeon Crawler เนาะ คนที่อยากจะลองเออลองเรียนรู้ว่า Dungeon Crawler แบบเป็นเกมแนวไหนนะครับ เพราะเนื่องจากระบบเกมเนี้ยไม่ซับซ้อนเลยนะทำให้เรียนรู้ค่อนข้างง่ายนะครับ เหมาะสำหรับเป็น gateway เนาะเป็นเกม gateway สำหรับคนที่อยากเล่นเกม Dungeon Crawler ก็ สำหรับผมก็ชอบครับ เพราะว่าเล่นง่ายนะแล้วก็แนะนำให้คนอื่นเล่นง่ายด้วยเหมือนกันนะ แต่ก็ด้วยความที่เกมมันธรรมดาเนาะไม่ได้มีระบบอะไรหวือหวามาก ก็เลยอยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของผมครับ Cora Quest อันดับที่ สิบหก ครับ Marvel Dagger อ่า Marvel Dagger เนี่ยจะเป็น เกมแนว Co-op ที่เราจะรับบทเป็นฮีโร่จาก Marvel ครับ เข้าไปแก้ไข ปัญหา ภายในโลกแห่งนี้ย้ำนะครับว่าโลกว่าโลกเนาะตัวเกมเนี่ยจะให้เราครับตัวละครของเราขยับไปในพื้นที่ต่างๆในโลกนะ เขาก็จะมีแผนที่โลกให้แบบนี้ตึ๊บ เลือกวายร้ายหนึ่งตัวอ่าเลือกวายร้ายหนึ่งตัวโลเลือกลูกน้องของวายร้ายว่าจะให้วายร้ายเรามีลูกน้องอะไรเนาะวายร้ายเขาก็จะมีภารกิจของเขาที่เขาจะต้องทำให้สำเร็จนะเราเป็นฮีโร่เราก็ต้องไปขัดขวางภารกิจของเขาเนาะเราก็จะทำการเดินตะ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 แล้วก็ ทอยเต๋าเนาะเพื่อดูว่าเราสามารถ แก้ไขปัญหาอะไรตรงนั้นได้ไหมอ่าไม่ว่าจะเป็นการขัดขวางเนาะหรือจะเป็นการโจมตี ตัวลูกน้องหรือตัวบอสเองนะครับ อะไรประมาณนั้นบอสก็จะมีแต่ละตัวก็จะมี mechanic ที่ ต่างกันนะครับมี mechanic ที่ต่างกันมีวิธีการเล่นการ setup ที่ต่างกันนะฮะ ตัวละครเนี่ยเขามีให้เราค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเราสามารถใช้ได้สองด้านเลยเนาะซึ่งเป็นทั้งข้อดีข้อเสีย ข้อดีคือเราสามารถเล่นตัวละครได้หลากหลายประหยัดพื้นที่เนาะแต่ข้อเสียคือถ้าเราต้องการเล่นสองตัวละครเนี่ยแยกกันเนี่ยเช่น คนนึงอยากเล่น อ่าอยากอ่าอยากเล่น Iron Man อีกคนนึงอยากเล่น War Machine แต่มันอยู่ด้วยกันอ่าเขาเล่นไม่ได้นะต้องต้องต้องเสียสละกันอะไรประมาณนี้ นะ ตัวเกมข้อดีหลักๆก็คือเป็นเกมที่ ค่อนข้างใช้ความคิดค่อนข้างเยอะใช้การปรึกษากันค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราจะต้องแบบคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะไปทำตรงนี้นะ เธอไปทำตรงนั้นนะอ่าแต่ข้อเสียคือมันเป็น cardboard ครับ ซึ่งราคามันสูง ความจริงในราคาแบบ สามพัน กว่า สามพัน กว่า หรือ สองพัน ปลายๆเนี่ยมันควรจะได้แบบเป็น miniature แล้วนะฮะแต่ว่า ตัวตัวเกมเขาก็ยังให้เป็น cardboard มาก็เป็น standee มาก็เลยค่อนข้างที่จะน่าเสียดายนิดนึงนะแล้วก็บอสเนี่ยจะมีแค่ อืมสี่ตัวเท่านั้นนะ มีโลกิ มี เรสเกลมีอัลตรอน แล้วก็มีธานอสนะ แค่ สี่ ตัวนะทำทำให้ replayability เนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้สูงมากนะครับ replay ของส่วนบอสเนี่ยไม่ได้สูงมาก แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเขาน่าจะทำตัวเสริมออกมานะ เพิ่มจำนวนบอสหรือเพิ่มจำนวนฮีโร่อะไรอย่างงี้เนาะสไตล์ค่ายของเขาแฟนซีอ่า Fantasy Flight นะโดยความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นเกมที่อ่ะโอเคเล่นได้เพลินๆดีนะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานหน่อย เพราะว่าอ่า mission หนึ่งที่เราเลือกเล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำอะไรเยอะเนาะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะ อย่างเช่นในหนึ่งตาเนี่ยเราเล่นตรงนี้เสร็จปุ๊บพอเข้า turn ศัตรูเนี่ยตัวนี้ทำความสามารถนี้ตรงนี้ทำตรงนี้อันตรงนี้เกิดตรงนั้น ตรงนั้นเกิดตรงนี้ อันนี้เกิดตรงนั้นมันเลยทำให้ค่อนข้างที่แบบว่าต้อง remind ตัวเองเยอะหน่อยว่าอ่าฉันทำตรงนี้เสร็จแล้วฉันตรงนี้เกิดแล้วตรงนั้นเกิดแล้วตรงนั้นเกิดแล้วก็อาจจะเป็นความวุ่นวายนิดหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับใครบางคนเนาะแต่สำหรับผมก็เป็นเกมที่ดีครับดีดีเกมหนึ่งเป็นเกมที่ได้ได้ปรึกษาได้มีการปฏิสัมพันธ์กันดีดีครับ เกมนี้ก็เลยอยู่ในอันดับที่ สิบหก ของผมครับ Marvel Dagger อันดับที่ สิบห้า ครับ Vagant Song อ่า Vagant Song เนี่ยเป็นเกมแนว Boss Battler ครับ เราจะรับบทเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่กระโดดขึ้นไปในรถไฟแห่งหนึ่ง แต่เขาค้นพบว่ารถไฟที่เขากระโดดขึ้นไปเนี่ยมันไม่ใช่รถไฟธรรมดา แต่มันเป็นรถไฟที่เป็นรถไฟผีนะในเกมเนี่ยเราจะร่วมมือกันนะครับช่วยกันกำจัดบอสในแต่ละด่าน ในขณะที่แบบรถไฟมันกำลังเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆเนี่ยก็ตกไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำการสู้กับบอสนะในแต่ละในแต่ละด่านในแต่ละด่านเนาะแล้วก็ทำการอัพตัวละครอ่ามีการอัปเกรดตัวละครนะครับ มีการพัฒนาความสามารถ การอัพ skill เนาะก็ตัวเกมเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของเอ่อความความเล่นง่ายเนาะเพราะว่ามันเป็นเกมแนว Boss Battler เนาะเราไม่ต้อง set up อะไรมากมาย ก็แค่กางบอร์ดวางปรับปรับปรับวางตัวละครเสร็จปุ๊บสู้เลย ไม่ต้องแบบมีการตีมอนเก็บเลเวลก่อนแล้วไปเจอกับบอสตอนหลังอะไรไม่ผมมาเราเจอบอสปุ๊บสู้กันเลยนะสู้กันเลยบอสก็จะมีการทำ action ต่างๆของเขาแล้วก็ทำ action ต่างๆ สู้กันไปนะก็ตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วยนะเราจะเล่นเป็นแคมเปญเนาะมันก็จะมีเนื้อเรื่องของแต่ละตัวบอสก็จะมีเรื่องราวมี story อะไรของเขานะครับเราก็เล่นแล้วก็ได้พบกับ story มากมาย ซึ่งในส่วนของ story เนี่ยก็ค่อนข้างทำได้โอเคโอเคใช้ได้นะครับผมเป็นเกมหนึ่งที่ผมยังเล่นไม่จบหรอกเล่นถึงประมาณ ห้าหก ด่านนะครับ ห้าหก ด่าน แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามเล่นให้จบ แต่ว่าถ้าณตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันก็ยังอยู่ในระดับที่โอเคครับ ยังไม่สามารถบอกได้ว่าตัวเกมมันดีมากขนาดไหน แต่ถ้าณความรู้สึกปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ในอันดับของผมครับ อันดับที่ สิบห้า ครับ Vagrant Song อันดับที่ สิบสี่ ครับ Dungeon Page อ่า Dungeon Page เนี่ยน่าจะเป็นเกมเดียวเลยมั้งในในใน ยี่สิบ อันดับนี้ที่เป็น เกมสไตล์ Print and Play ครับ ก็คือเป็นเกมที่เราปริ้นออกจาก จากคอมเลยปริ้นออกมาเป็นกระดาษแล้วเราก็เล่นเลยครับ Dungeon Page เนี่ยจะเป็นเกม แนวที่เรารับบทเป็น ผู้กล้าอีกแล้ว <laughs> ผู้กล้าอีกแล้วก็คือรับบทเป็นผู้กล้าครับลง dungeon เนาะตัวเกมเล่นง่ายมากๆ เพียงคุณแค่มีเกมมีกระดาษนะมีดินสอ มียางลบ แล้วก็มีลูกเต๋าสีดำกับสีขาวอย่างละสามลูก เราก็เล่นได้เลย ตัวเกมเนี่ย เราจะแค่ ในหนึ่งตาถอดลูกเต๋า ถอดลูกเต๋าเสร็จปุ๊บก็มาดูว่า monster ทำอะไรเราไหมอ่าถ้าไม่มีเราก็แค่เขียนตัวเลขไปบนกระดาษเพื่อหาทางออกจาก dungeon นี้ให้ได้ เคลียร์ dungeon ครบหมดสู้ห้องบอสตุ่มบอสแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจุดเด่นต่างๆ มี mechanic การเล่นที่ต่างกัน อย่างเช่นบางตัวถ้าสมมุติว่าว่าไปตีเขาตรงนี้เขาจะตีเรากลับหรือบางตัวถ้าเราไปทำอย่างนี้เขาจะอะไรเรากลับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจุดเด่นคือนอกจากบอสแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของ replayability ที่ค่อนข้างสูงมากครับ เนื่องจากเรามีตัวละครทั้งหมดน่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ ตัวได้เลย ซึ่ง ยี่สิบ ตัวนี้เนี่ย มันมีซ้ำกันด้วยนะ ก็คือเป็น ยี่สิบ ตัวที่ มีหลายแบบมาก อย่างเช่น ตัวละคร A เนี่ยอาจจะมี สี่ แบบ ซึ่ง สี่ แบบเนี่ยใช้อาวุธไม่เหมือนกัน ความสามารถพิเศษแบบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยทำให้เราเราสามารถแบบ สามารถแบบว่าเลือกได้เลยว่าเราอยากเล่นตัวนี้กับด่านนี้กับด่านนี้ ซึ่ง dungeon เนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณโอ้ห้าสิบ ห้าสิบ บวกบวกเลยห้าสิบบวกบวกได้เลย เราสามารถแบบ เลือกได้เลยว่าเราอยากเล่นด่านไหน ซึ่ง ห้าสิบ แบบเนี้ยมันไม่ซ้ำกันเลยนะ ซึ่งเกมนี้ ผมค่อนข้างชอบในเรื่องของความเล่นง่ายเนาะแล้วก็พกพาง่ายง่ายมากๆ เรามีแค่แบบกระดาษ ฮีโร่หนึ่งแผ่น มี กระดาษ dungeon หนึ่งแผ่น มีปากมีปากกาดินสอ มียางลบ มีลูกเต๋าแล้วก็พกออกจากบ้านไปเลยเนาะใส่แค่กระเป๋าหรือใส่แฟ้ม อันนึงแล้วก็เดินออกจากบ้าน ไปนั่งเล่นร้านกาแฟ ไปนั่งเล่นรอเพื่อนหรือนั่งเล่นอะไรก็ได้เนาะมันง่ายมากๆมันแล้วมันก็ค่อนข้าง สะดวกมากจริงๆนะฮะก็ เลยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่มันอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของผมนะฮะ Dungeon Page อันดับที่ สิบสาม ครับ Marvel Zombicide อ่า Marvel Zombicide เนี่ยเป็นเกมแนวเอ่อ Co-op อีกแล้วนะฮะในตระกูล Zombicide เลยนะฮะ เป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นเอ่อ ฮีโร่จาก Marvel ที่เป็นซอมบี้ฮีโร่หรืออาจจะเป็นฮีโร่ปกติก็ได้นะฮะ ตัวเกมเนี่ยจะให้เรา เอ่อทำภารกิจต่างๆนะโดยที่จะมีตัวขัดขวางเป็นทั้งซอมบี้หรือจะเป็นทหารธรรมดาทหารซอมบี้หรือแม้แต่ตัวฮีโร่ซอมบี้หรือฮีโร่ธรรมดาเนี่ยก็จะมาขัดขวาง ไม่ให้เราทำภารกิจให้สำเร็จนะตัวเกมจะเป็นระบบเอ่อ scenario ซึ่งเราสามารถเลือกได้เลยไม่ไม่จำเป็นจะต้องเล่นเนื้อเรื่องต่อกันนะเราสามารถแบบข้ามไปเล่นด่านสิบได้เลยหรือเราจะเล่นด่านตั้งแต่ด่านแรกก็ได้นะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆนะฮะแล้วก็คือคนในคนในตี้ผมก็ค่อนข้างแบบ enjoy กับกับเกมนี้นะฮะ ด้วยความที่มันเป็นเกมภาษาไทยด้วยเนาะมันก็เลยค่อนข้างที่จะง่ายต่อคนที่แบบว่าเขาไม่ไม่ไม่ได้เก่งเรื่องเล่นบอร์ดเกมเท่าไหร่นักนะฮะ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่ยังยังไม่ได้ให้เกมนี้อยู่ในอันดับสูงมากเพราะว่าผมยังมีแค่กล่องหลักเฉยๆก็ผมต้องรอ ภาคเสริมมาส่งให้ครบก่อนอ่าถ้าภาคเสริมมาอันดับอาจจะขึ้นกว่านี้หรืออาจจะลงกว่านี้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับก็จบไปกับอันดับที่สิบสามครับ Marvel Zombicide อันดับที่สองครับ Tainted Grail Fall of Avalon อ่า Tainted Grail Fall of Avalon เนี่ยเป็นเกมแนว Dark Fantasy ที่ตั้งอยู่ setting อยู่ในจักรวาลของ King Arthur เราจะได้รับบทเป็นคนธรรมดาย้ำนะครับคนธรรมดาเลยที่ มีอาจารย์และอยู่ดีวันหนึ่งอาจารย์ก็ ออกไปทำภารกิจกับกลุ่มของกษัตริย์ King Arthur เราก็แบบเหมือนออกผจญภัยเพื่อตามหา อาจารย์ของเราโดยที่เราแบบเราจะได้เจอกับเหตุการณ์มากมายมีการต่อสู้เจอ monster หรือแม้กระทั่งแบบว่า เหตุการณ์แบบลึกลับซับซ้อนนะตัวเกมมีมีความค่อนข้าง dark พอสมควรในเพราะว่ามันตั้งอยู่ในธีมของ dark fantasy เนาะ แต่ว่า คนทั่วไปอ่ะ <laughs> อาจอาจจะบอกมึงบ้าป่ะวะเนี่ยทำไมมึงจัด Tainted Grail อยู่ในอันดับที่สิบสองว่าแบบทำไมไม่ติด top สิบหรือไม่อะไรผมผมมีเหตุผลครับ คือ Tainted Grail สำหรับผมมันเป็นเกมที่ดีนะมันเป็นเกมที่ดีจริงๆเลยแบบดีดีดีมากๆเลยทั้งด้านเนื้อเรื่องด้าน art style ด้านระบบ combat อะไรระบบ demo diplomacy ระบบการเจรจาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆแต่ว่า สิ่งเดียวที่ผมเกลียดกับเกมนี้ก็คือ ระบบเดียวครับ Menhir ระบบ Menhir คืออ่าถ้าสำหรับคนไม่รู้จักระบบ Menhir เหมือนเรา เราอ่ะจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หนึ่งอารมณ์เหมือนแบบถ้าถ้าเทียบกับบ้านเราก็อาจจะแบบเป็นเป็นศาสนาอะไรเงี้ยที่เราต้องกราบไหว้บูชาเนาะซึ่ง Menhir มันจะรับหน้าที่เป็น แสงสว่างที่ส่องสว่างในพื้นที่ของเราถ้า Menhir มันดับเนาะก็เท่ากับว่าเหมือนประเทศเราแบบว่ามาลงแบบบ้านเราไฟดับอ่ะเออเราก็ใช้ชีวิตได้ค่อนข้างลำบากเนาะ ซึ่งเกมนี้ครับมันมีความเป็น แนวสำรวจค่อนข้างมากอ่ะหมายความว่าผมต้องสำรวจพื้นที่รอบๆออกไปสำรวจที่ไกลๆซึ่งการออกไปสำรวจที่ไกลๆเราก็ต้องจุด Menhir ใหม่ คุณทุกทุกคนคิดภาพนะคุณออกไปสำรวจไกลๆคุณต้องไปจุด Menhir ใหม่คุณเดินกลับมาตรงนี้ถ้า Menhir ใกล้ดับคุณก็ต้องจุดใหม่ต่อไปตรงนู้นคุณก็ต้องจุดใหม่ซึ่งการจุด Menhir เนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนแค่แบบเราเอาเหรียญหนึ่งบาทไปหยอดใส่กระปุกนะมัน มันต้องหาของมันต้องหาแบบเวทมนต์เพื่อมาจุดซึ่งมันหายากมากๆมันทำให้การสำรวจของเรามันขาดอิสระไปค่อนข้างมากซึ่งผมเคย ซึ่งผมเคยลองแบบว่าตัดระบบ Menhir ออกแล้วเล่นผมผมค้นพบว่ามันสนุกกว่าผมเล่นแบบปกติผมรู้สึกว่าถ้าผมจะเล่นเกมเนี้ยผมควรเอาระบบ Menhir ออกแล้วมันมันจะเป็นเกมที่ เลื่อนอันดับขึ้นไปอีกเยอะมากเลยมันมันมันจะไม่ใช่อันดับที่สิบสองนะมันอาจจะขึ้น top ห้าเลยด้วยซ้ำถ้ามันตัดระบบนี้ออกนะก็ เพราะแบบนั้นมันเลยอยู่อันดับที่สิบสองของผมครับกับเกม Tainted Grail Fall of Avalon อันดับที่สิบเอ็ดครับอ่า Descent Legend of the Dark อ่า Descent Legend of the Dark เนี่ย เป็นเกมแนว Dungeon Crawl อีกแล้ว Dungeon Crawl อีกแล้วแต่ว่าเกมนี้จะพิเศษตรงที่ว่าเราจะ run กับแอปเนาะก็คือใช้แอปในการดำเนินเกมนี่แหละจะคล้ายๆกับถ้าคนรู้จักบางคนอาจจะรู้จักในคฤหาสน์วิปลาสอ่าอารมณ์ประมาณนั้นหรือ Mansion of Madness อะไรประมาณนั้นที่แบบเราใช้แอปในการช่วย run เกมเนาะ เกมนี้ก็เป็นการ run แอปเหมือนกันแต่ว่า setting มันจะแตกต่างจาก เกมนั้นตรงที่ว่ามันจะ setting อยู่ในโลกแฟนตาซีเนาะเราก็จะรับบทเป็นเออผู้กล้าเนาะมีประมาณให้เลือกประมาณ อ่าหกตัวนะตามเนื้อเรื่องเนาะเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้หรือถ้าบางเนื้อเรื่องแบบเป็นเนื้อเรื่องบังคับเราอาจจะต้องเล่นตัวนี้เนาะกับบวกกับ ตัวอื่นที่เรา จะต้องการเล่นเนาะตัวเกมเนี่ยเป็นเอ่อเป็นเกมที่ความรู้สึกส่วนตัวของผมเนาะ มันค่อนข้างที่จะโอเคในแบบสมควรอ่ะโอเคพอสมควรเนาะเนื่องจากที่เรามีแอปช่วย run ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องแบบ เออไป นั่งทำนู่นทำนี่หรือแบบอะไรเงี้ยแอปมันจะไกด์ให้เราหมดเลยว่าเราต้องทำอะไรบ้างซึ่งค่อนข้างสะดวกเนาะผมไม่ได้เป็นคนที่แบบ anti เกมที่ใช้แอป run อยู่แล้วมันก็เลยค่อนข้างสะดวกสำหรับผมบวกกับโทเค็นไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับเกมหลายๆเกมที่ผมเล่นนะครับ อีกทั้งเอ่อระบบการอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีเพราะว่าถ้าเป็นเกมอื่นปกติเนี่ยเวลาสมมติเราฆ่า monster ตัวนี้อ่ะเราเรารู้อยู่แล้วว่า monster ตัวนี้จะ drop อะไรมี เราจะได้รับสิ่งอะไรมาบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยแต่ตัวเกมเนี่ยมันเหมือนเราเราเล่น อาร์ พี จี จริงๆเลยคือเราฆ่าแล้ว monster สุ่ม drop ตัวนี้อาจจะไม่ drop ก็ได้แต่ตัวหน้า drop ตัวนั้น drop ตัวนู้นไม่ drop อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราก็จะมีการแบบเอาของพวกนี้แหละมา craft ของในเมืองอ่ะแบบเหมือนไปสู้เสร็จแล้วก็กลับมาที่เมืองมา craft ของมา craft ของเสร็จปุ๊บออกไปสู้ใหม่ซึ่งการ craft ของเนี่ยเป็นระบบหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือเราไม่ได้ craft ออกมาแบบฟิ้งเป็นดาบเล่มใหม่เนาะแต่เราเอาของที่เรามีตรงนี้นี่แหละเอาไปไปดัดแปลงเช่นแบบ ดาบอันนี้ อัปเกรดแค่ตรงแบบปลายดาบ อัพด้ามจับ อัพอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเออเกมเนี้ยสำหรับผมอะค่อนข้างเด่นในเรื่องการ customize ตัวละครนะการพัฒนาตัวละคร มันเลย มันเลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมแบบชอบเกี่ยวกับเกมเกมนี้มากเนาะ อีกทั้งเนื้อเรื่องเนี่ยก็ค่อนข้าง ดี อ่า ดี ดีเลยดี ดีเลยแหละ ดีในระดับที่แบบโอเคเลยดีเลย อาจจะไม่เท่ากับ Tainted Grail อ่า ในอันดับที่แล้ว แต่ว่า ก็ถ้าถ้าถ้าชดเชยเรื่องระบบกันนะเนาะ ผมว่าเกมเนี้ยมันจะอยู่ในอันดับที่สูงกว่า Tainted Grail นะครับ ก็เลยกลายเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ของผมครับ Descent Legend of the Dark